ก่อนที่เราจะมารับชมวิดีโอกันในวันนี้ ทางช่องหุ้นพอดแคสต์มีหนังสือหุ้นดีๆมาแนะนำค่ะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้เลยที่ลิงก์ใต้วิดีโอค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับช่อง Crypto Stock Thailand ช่อง Style Podcast ที่จะมาอัปเดตทุกข้อมูลเกี่ยวกับหุ้นไทยและวงการ cryptocurrency วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวหุ้น TU หรือหุ้นของบริษัทไทยยูเนียนกรุ๊ปจำกัดมหาชนนั่นเองนะคะ ให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังกัน รบกวนเพื่อนๆช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ กรรมการหุ้น TU สุมหัวอินไซต์ ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.ประกาศใช้มาตรการทางแพ่ง ลงโทษปรับกรรมการบริษัทไทยยูเนียนกรุ๊ปจำกัดมหาชน หรือ TU พร้อมพวกรวม เก้า คน ในความผิดการนำข้อมูลภายใน ใช้แสวงหาประโยชน์จากการซื้อขายหุ้น ค่าปรับรวมกันทั้งหมดวงเงินเพียง สิบสามจุดหกสาม ล้านบาทเท่านั้น แต่ประเด็นที่สำคัญคือ การอินไซต์หรือการใช้ข้อมูลภายในในครั้งนี้ มีกรรมการ TU ติดร่างแหถึง หก คน หรือค่อนหนึ่งของกรรมการบริษัททั้งหมด ผู้ที่ถูกลงโทษปรับทั้ง เก้า คนประกอบด้วย นายไกรสรจันทร์สิริ ขณะกระทำความผิดดำรงตำแหน่ง เป็นประธานกรรมการ นายดิษพล จันทร์สิริ นายชาญฮอนกิจ ขณะกระทำความผิดดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการบริษัทในเครือของ TU นายชาญตินชู นางฉายเหวียนจู นายชวนตั้งจันทร์สิริ ขณะกระทำความผิดดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการ TU นางเฉินอี้เจิน นายชาญฮอนฮุง และนายหุยปุนหวา ซึ่งอาศัยข้อมูลภายในเปิดเผยข้อมูลภายในให้แก่บุคคลอื่น หรือช่วยเหลือการกระทำความผิด พฤติกรรมความผิดเกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยนายไกรสร นายชาญฮอนกิจ และนายชวน ล่วงรู้ข้อมูลภายในเกี่ยวกับผลการดำเนินงานไตรมาสที่ สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ของ TU ที่มีกำไรสุทธิจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบหกจุดแปดสี่ ล้านบาท ซึ่งเป็นผลกำไรที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ โดยเพิ่มขึ้นจากไตรมาส สอง ปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบ ร้อยละ ยี่สิบสามจุดศูนย์เจ็ด และเพิ่มขึ้นจากไตรมาสเดียวกันของปีก่อน ร้อยละ แปดจุดเก้าสาม และระหว่างวันที่ เก้า ตุลาคม ถึง สาม พฤศจิกายน สองห้าหกศูนย์ นายไกรสรได้ซื้อหุ้น TU โดยใช้บัญชีซื้อขายหลักทรัพย์ของนายดิษพล บุตรชาย ขณะที่นายชาญฮอนกิจได้ซื้อหุ้น TU ในบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์ของตนเอง และเปิดเผยข้อมูลภายในแก่นายชานตินซู บุตรชายและนางไฉเหวียนจู ภรรยา ซึ่งนายชานตินซูและนางไฉเหวียนจู ได้นำข้อมูลภายในที่ได้รับไปใช้ซื้อหุ้น TU ในบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์ของตนเอง นอกจากนี้ นายชวนได้ซื้อหุ้น TU ในบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์ของนางเฉินหวีเจิน และบัญชีของอา เพื่อประโยชน์ของตนเองและอา รวมถึงเปิดเผยข้อมูลภายในแก่นายชานฮอนฮุงพี่ชาย ซึ่งนายชานฮอนฮุงได้นำข้อมูลภายในที่ได้รับการเปิดเผยจากนายชวน ไปซื้อหุ้น TU ในบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์ของตนเอง และได้เปิดเผยข้อมูลภายในให้แก่นางหุยปุนหวา ภรรยา ซึ่งนางหุยปุนหวาได้นำข้อมูลภายในไปใช้ซื้อหุ้น คดีอินไซด์หุ้น TU อาจจะไม่ใช่คดีใหญ่ที่มีค่าปรับจำนวนหลายร้อยล้านบาท หรือมีค่าปรับกว่า สองจุดสาม พันล้านบาท เหมือนคดีปั่นหุ้นบริษัท เอ เจ Advanced Technology จำกัดมหาชน หรือ เอ เจ เอ แต่เป็นคดีที่กรรมการบริษัทส่วนใหญ่ร่วมกันเล่นโกง เอาเปรียบประชาชนทั่วไป แม้เงินที่ได้จากการเล่นโกงจะไม่มากมายนักก็ตาม สะท้อนให้เห็นว่าบริษัทจดทะเบียนแห่งนี้ไม่ได้ยึดมั่นในหลักธรรมาภิบาล แต่พร้อมจะกระทำความผิดเพียงเพื่อผลประโยชน์เพียงเล็กน้อยเท่านั้น TU เป็นหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานรองรับค่า พี ต่อ อี Ratio ประมาณ สิบเอ็ด เท่า อัตราเงินปันผลตอบแทนประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ผลประกอบการเติบโตต่อเนื่อง และเป็นที่อยู่ในความนิยมของนักลงทุน โดยมีผู้ถือหุ้นรายย่อยประมาณ สองหมื่นแปดพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด คน มีกลุ่มนายไกรสร จันทร์สิริถือหุ้นใหญ่ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ TU เพิ่งนำบริษัทลูกหรือบริษัทไทยยูเนียน ฟิชมิล จำกัดมหาชน หรือ ที เอฟ เอ็ม เข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ หลังนำหุ้นเสนอขายนักลงทุนครั้งแรก ในราคา สิบสามจุดห้าศูนย์ บาท แต่ล่าสุดราคาปิดที่ สิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์ บาท ต่ำกว่าจองหุ้นละ หนึ่งจุดหกศูนย์ บาท การถูกกลต.ลงโทษในความผิดอินไซด์ โดยมีกรรมการบริษัทครึ่งค่อนถูกสั่งปรับและพักการเป็นกรรมการบริษัทในตลาดทุน จะส่งผลกระทบต่อภาพพจน์และความน่าเชื่อถือของ TU โดยตรง เพราะแม้จะเป็นหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานดี แต่เมื่อกรรมการบริษัทส่วนใหญ่และผู้ถือหุ้นส่วนใหญ่รวมหัวกันเอาเปรียบประชาชนนักลงทุนทั่วไป จะทำให้ TU กลายเป็นหุ้นที่ไม่น่าไว้วางใจ เพราะเงินเพียงไม่กี่ล้านบาท กรรมการและผู้ถือหุ้นใหญ่ยังเสี่ยงกระทำผิดกฎหมาย และเล่นโกงนักลงทุนจึงไม่รู้ว่าการดำเนินงานภายในจะเป็นไปด้วยความโปร่งใส และเบียดบังผลประโยชน์ของผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือไม่ ค่าปรับจำนวน สิบสาม ล้านบาทเศษ เป็นเงินเพียงก้อนเล็กๆสำหรับกรรมการและผู้ถือหุ้นใหญ่ที่ร่วมขบวนการอินไซด์หุ้นครั้งนี้ ซึ่งไม่น่าจะมีปัญหาในการจ่ายเพื่อปิดคดี แต่ปัญหาที่ไม่อาจกอบกู้ขึ้นมา ก็คือความไม่น่าไว้วางใจของหุ้น TU ปัจจัยพื้นฐานดีของหุ้นตัวนี้กำลังถูกลบล้างด้วยพฤติกรรมเอาเปรียบของนักลงทุนของกรรมการและผู้ถือหุ้นใหญ่ของ TU นั่นเอง เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเนื้อหาข่าวของเราในวันนี้กันบ้างคะ สามารถพิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยนะคะ ทางช่อง Crypto Stock Thailand อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะ สำหรับข้อมูลในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณอัปเดตข่าวหุ้น TU จากผู้จัดการออนไลน์ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ